สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ช่วยเหลือประชาชนจับสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านพักภายในซอยเกษมสมุทรศูนย์วิทยุมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ได้รับแจ้งจากสายด่วนมีประชาชนขอความช่วยเหลือ จับสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปในบ้านพักเลขที่ 15/52 หมู่ 5 ซอยเกษมสมุทรถนนสายลวดซอย 12 ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่นเขต และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมอุปกรณ์จับงูเข้าไปให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุบริเวณหลังบ้านเลขที่ดังกล่าวพบงูเหลือมขนาดใหญ่ ยาวเกือบ 4 เมตร นอนขดตัวอยู่บนขื่อหลังคาบ้านเจ้าหน้าที่ไม่รอช้า ใช้อุปกรณ์จับงูคล้องไปที่คองูก่อนกระตุกเชือกรัดคองูได้สำเร็จ เจ้างูเหลือมตกใจดิ้นรนขัดขืน โดยใช้ลำตัวกอดรัดไว้กับขื่อหลังคาจนแน่นกว่าจะนำงูเหลือมลงมาจากขื่อหลังคาได้ต้องเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ถึง 3 คน ช่วยกันจับงูเหลือมยัดใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ใหญ่เท่าบ้านเราเลย
เอากลับมา
399645 หญิงตกเลือดมา10รพบางพลี บอยคือมาจากหมู่บ้านสมาพร
ค่อยๆนะ มามามา ตึงน่ะ
เขตเปลี่ยน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.